ถ่ายทำกันมาหลายเดือน ในที่สุด ละครอารมณ์ดี มนต์รักหนองผักกะแยง ก็ปิดกล้องเรียบร้อยแล้ว งานนี้พระเอกของเรื่องอย่าง ณเดชน์ คูกิมิยะ ได้เผยถึงความรู้สึกหลังละครถ่ายทำเสร็จผ่านไอจี โดยหนุ่มณเดชน์กล่าวว่า การเดินทางของเขียว บทของณเดชน์ในเรื่อง ได้จบลงในวันนี้ ความเหนื่อยล้าได้หมดไป เหลือไว้เพียงความสุขและความทรงจำที่อบอุ่น ขอบคุณทุกชีวิตที่เดินทางออกตามหาความฝันของตัวเอง และพบเจอกับวันที่ย่ำแย่ที่สุดของชีวิต แต่ยังโชคดีที่มีครอบครัวที่พร้อมจะยอมรับ สนับสนุนให้กำลังใจ ให้อภัยและมอบความอบอุ่นให้ทุกชีวิตที่คิดจะกลับบ้านเมื่อยามท้อแท้สิ้นหวัง ขอบคุณทุกชีวิตในละครเรื่องนี้ที่ช่วยวาดภาพความรักของสังคม คนบ้านนอกให้ทุกคนได้สัมผัส มนต์รักหนองผักกะแยง ล่าสุดค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา ทีมงานจัดปาร์ตี้เลี้ยงปิดกล้องกันสุดมัน โดยเฉพาะพระนางณเดชน์ คูกิมิยะกับสาวโบว์ เมลดา ที่แต่ละคนโชว์ทั้งลูกคอเสียงใส และท่าเต้นมันไม่มีใครยอมใคร แต่ที่ทำเอาอดแซวไม่ได้ ก็เป็นฝั่งของพระเอกมาดเข้มณเดชน์ ที่งานนี้ไม่มีคำว่าเก็บทรง จัดเต็มท่าเต้นในเพลงเมาคีล่าสัตว์ จัดเต็มถึงขั้นตีลังกาม้วนหน้าก็มา งานนี้ทำเอาใครเห็นก็ต้องยอม เพื่อนๆดารานักแสดงแห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆ ทั้งคิมคิมเบอร์รี่ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า อะไรจะขนาดนั้น ตามมาด้วยดีเจนุ้ย ก็ขอเข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่ายอม หรือแม้กระทั่งตัวแม่อย่างหญิงรฐาเห็นแล้ว ยังบอกว่าสุดมาก และอีกมากมาย งานนี้ยกคำว่าเกินเบอร์ไปมากให้กับพระเอกของเราไปเลย